พบกับณิชา ไอ เอ็ม Channel อีกแล้ว แล้วก็มารีวิวตรงนี้กัน ยังไม่กินครับผม ใช่ครับ ก็จะมี เดี๋ยว นี่นะคะ ก็จะมีถ้วยแบบนี้ แป๊บหนึ่งนะคะ โอเค ถ้ามีเสียงอะไรก็ขอโทษด้วยนะครับ อืม โอ้ สีม่วงกลายเป็นสีน้ำเงินเลย แล้วก็เป็นตะกร้า โอ้ยใกล้ไป สีส้มนะคะ เขียนชัดๆแล้วก็ตะกร้าสีม่วงมันจะกลายเป็นสีน้ำเงินตามแล้วนะครับ แล้วก็ปิ่นโตนะคะ ทางนี้เป็นกล่องใส่ยาหยอดตา กระถุง ถ้ามีเสียงอะไรรบกวนก็ขอโทษด้วยนะคะ เป็นจานนะคะ อันนี้ รอบเย็บนะคะ โอเค แล้วก็มีของแค่นี้นะคะ โอ๊ย ทำไม เดี๋ยวเป่าบับเบิ้ลให้ดูก็ได้ นี่นะคะเป็นบับเบิ้ล อ้าไม่เห็นนะ โอเค โอเค โอ้ my god my god ขอโทษ โอ้ เย่ ขอโทษ โอเค เดี๋ยวให้ดูดีๆนะ อร่อย หมูมะนาวเผ็ดๆอ่ะ นี่ดีดีดี โอ้ โอเค สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย